ในชีวิตน้อยลง แล้วหลังจากนั้นเราจะได้ออกไปใช้เวลาชีวิตเริ่มแบบ เอ๊ะ น้องยังไง ยังไงน้องยังไง เธอไม่มีเวลาเหรอ ทุกคนเทวดาให้มาเท่ากันนะ พระเจ้าให้มาเท่ากันนะ วันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช่ แต่ในอดีตอะ ทำไมอะ ทุกครั้งอะ เวลาที่เอาไปเที่ยวอะ มันมีความสุข แต่มันน้อยมากเลยจริงไหม เออ และต้องเกี่ยวกับเวลา ใช่ค่ะ เวลาที่มีความสุข เวลาที่ออกไปเที่ยวมันน้อยมากเลยจริงไหม และทุกครั้งที่กลับมา มันมีความเครียดเพิ่มขึ้น เพราะอะไร เพราะเงินมันหายไง เงินมันหายไปจากบัญชีไง เออ ใช่ไหม เราก็เลยต้องเอาเวลากลับไปแล้วแบบ เอ้ย เวลาความสุขที่เอาไปเที่ยวต้องเก็บกลับมาก่อนนะ เอาไปทำงานก่อน หาเงินเพิ่มเข้าไปก่อน เพื่อให้ความสุขมันไม่ลด แล้วเป็นไง น้องถึงบอกว่าขาดเวลาใช้ความสุข มันก็เท่ากับสุขน้อยลง เพราะฉะนั้นน่ะ คนส่วนใหญ่ก็เลยใช้ สี่สิบ ปีเนี่ย เอาเวลาของ สี่สิบ ปีเนี่ย มากกว่า มากกว่าครึ่งหนึ่งนะ ต้องบอกว่า สี่สิบ ปี ทำไมถึงบอกว่ามากกว่าครึ่งหนึ่ง เพราะวันหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนใหญ่อะ ถ้าเกิดเป็นงานประจำเขาจะบอก แปด ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วเราไม่เคยทำงานกัน แปด ชั่วโมงเลยจริงไหม เออ <laughs> ได้เลยค่ะ ยินดีนะคะ โอเค ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราเอาเวลาไปทำงาน มากกว่าวันละ แปด ชั่วโมง จริงไหม มากกว่าวันละ แปด ชั่วโมง ทำไมถึงบอกว่า แปด ชั่วโมง แปด ชั่วโมงเราอาจจะอยู่ที่ทำงานก็ได้ แต่คนที่ทำงานประจำอะ เห็นไหม คุณกลับมาจากงานประจำแล้วคุณยังแบกความเครียดกลับมาบ้านด้วยเลย เออ อันนี้สำหรับคนทำงานประจำนะ งานพรุ่งนี้เจ้านายเร่งจะต้องส่งงานนั่นนี่นู่น คุณยังแบกกลับมาทำที่บ้านด้วยเลย แต่สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะ คุณจะรู้ดีเลยว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณแทบไม่ได้ดับสวิตช์ในสมองคุณเลยอะ เครียดตลอดเวลาเลย เพราะมันคืออะไร มันคือรายจ่ายสิ้นเดือนที่รออยู่ จริงไหมคะ มันคือรายจ่ายสิ้นเดือนที่รออยู่ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าร้านค่าอะไรอะ ค่าพนักงาน อ่า ค่า เอ่อ ต้นทุนที่เป็นสต็อกที่คุณจะต้องจ่าย ใช่ไหม ทุกอย่างมันรออยู่หมดเลย เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเปิดร้านวันละ สิบ ชั่วโมงหรือ สิบสอง ชั่วโมง แต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันคือความกังวลล้วนๆในหัวเลย เพราะฉะนั้นเวลาในชีวิตเนี่ย เวลาส่วนใหญ่อะ มันเลยอยู่แต่กับงานไง